นี้เมแห่งข้ากราบไหว้บูชาทวยเทพเทวดาครูบาอาจารย์ ขอเธอทั้งหลายรับรู้แก่ข้าพเจ้า เทวตาภีเครื่องสังเวยทั้งหลายขอให้เป็นมงคล ขอเป็นอำนาจ เป็นวาสนาแก่ข้าอำนาจทั้งหลายนี้เกิดขึ้นแล้วไซขอทวยเทพเทวารับรู้บูชาด้วยกาลบัดนี้เทอญ พุทธังวันทิตวาธัมวังวันทิตวา สังฆังวันทิตวา ขอเดชะ พระผู้มีพระเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ด้วยคุณแห่งบิดาและมารดา ครูชนาและอาจารย์ พระฤาษีนารอด พระฤาษีนาลาย พระฤาษีเพชรฉลูกันตลอดจนนักทั้งหลาย ขออัญเชิญทวยเทพและเทวดาที่อยู่ในกาลภพทั้งหลายทั้งสิ้น บัดนี้สถานที่มงคลแห่งนี้ขอพญาช้างสารจงรับรู้บูชาแก่ข้าพเจ้า ปกปักรักษาโพยภัยไม่ให้มี ขออำนาจทั้งหลายนี้จงอนุบาลเป็นพลังในสติ ให้เกิดความสำเร็จณสถานที่มงคลแห่งนี้ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์ข้าพเจ้าจะขอเทวตาภีถวายเครื่องสังเวยสักการะ บัดนี้ท่านใดที่มีอำนาจที่มีพลังที่มีบารมี เหนือกว่าข้าพเจ้าทั้งหลายแล้วไซขอท่านจงเมตตาแก่ข้า การกระทำของข้าพเจ้าเป็นการสืบสานพระศาสนา บูชาครูบาอาจารย์มิทำร้ายแก่กันซึ่งกัน ตัวแห่งข้าขอท่านทั้งหลายจงเมตตาอนุโมทนาในบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้านั้นสืบสานพระศาสนาด้วยจิตอันมั่นคง ขอเธอทั้งหลายที่อยู่รอบกายแห่งข้าขอเหล่าพญานาคจงปกปักรักษา ขอยักษ์ทั้งหลายที่อยู่รอบกายแห่งข้าบัดนี้ ตัวแห่งข้านั้นไซเกิดขึ้นแล้วไซช่วยเหลือมนุษย์ก็ดี ศึกษาพระเวทก็ดี อ่านพระธรรมก็ดี ขอถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาแก่ท่านทั้งหลาย ขอจงอนุบาลในสิ่งที่เจ้าได้กระทำแล้ว เป็นกรรมกงกรรมเกวียนที่หมุนไป ไม่มีที่สิ้นสุดในกาลภพในจิตของข้าทั้งหลาย บัดนี้ตัวแห่งข้าขอเทวตาพลีแก่ท่านทั้งหลายที่เสด็จลงมาแล้วณมัตถุเต เกตุเทวะข้าพระเกศพระเทเวศทรงเดชเรืองศรีข้าพเจ้าจะขออัญชุลีพระองค์นาคะยานยงทิพย์ใหญ่นาถแผ่โอภาสยันยง ทรงทิพย์สมพรพร้อมเหล่าเทพนิกร สุรฤทธิ์เป็นบริวาร ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระเกศเทวราช เสด็จและมณฑลอันโสพลไพโรจน์ชาวลิตเชิดชูหฤทัยข้าพเจ้าตั้งอยู่ในเสด็จถวายเหล่าเทเวศโปรดรับเครื่องสักการะวรามิตรบำบวงสรวงสังเวยสักการะทุกทีปเรียบเรียงกลีบมาลายร้อยลายยาผู้พนมหน้าพึงชม ครุฑพุตาโภชนาหารมนุษย์อันอุเสริฐบรมเลิศข้าบรรเจิดบรรจงซ้ำอัญเชิญเทพรัตน์ขอให้ทุกท่านปราศจากทุกข์เกษมสุขนิราศภัยกุศลสิ่งใดถวายเป็นอำนาจ ขอแผ่ผ้าผลจนบรรดาสุนทรธรรมพีวรบรรดาเนื้อไทยมั่นนอบน้อมอนุโมทนา ขอพระเกศผู้มีฤทธิ์ จงอยู่เจ้าด้วยการกระทำทั้งหลายนี้ ขอเธอทั้งหลายจงรับรู้ ขอทวยเทพเทวดา รับรู้แก่การสังเวยครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาด้วยการระบัดนี้เถิดนะมะนะอะนอกอนะกะกออนออะนะอะกะอัง อุมิอะมิมหิสุตังสุพระพุทธังอะสุมิอะนะลานเทวังนะละเทวิหิปูชิกังนะลานังกามะปังเกหินะมามิ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังตถาคโตสิทธิเตโช สิทธิลาโภพระวันตุเมสาธุ ลำดับต่อไปนะครับ ผมขออนุญาต นิมนต์ภิกษุสงฆ์ถวายสั่งเครื่องสังเวยกันครับ16 ดอกพร้อมพวงมาลัยครับ16 ดอกพร้อมพวงมาลัยครับ นิมนต์ภิกษุสงฆ์นะครับ พวงมาลัย อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ พี่สวัสดีครับ
พี่เชิญครับผม
เชิญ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 โมเชิญโมเชิญเชิญเชิญ เดินระวังลื่นนะครับล้มแล้วเจ็บ
พี่
เชิญใจโมเชิญเชิญ
นี่ครบแล้วมั้งครับ 3 กว่า16 ดอก ขอทูบ16 ดอก โอเค
โอ้โห จริงๆ โมครับ ใช่ ทำเกินไปเลย อยู่ข้างบนดีกว่า อยู่ข้างบน โอ้โห
วันนี้ เดี๋ยวจะเอาสถาปนิกไปวันที่ 4
ไม่ผมว่าฝีมือก็คือไม้เนี่ย ผมไม่อยากให้
ไว้ใจได้
พ่อรอเดี๋ยวฟ้ารอเดี๋ยวฟ้าก่อน รอแป๊บรอแป๊บ
ไม่ใช่พระนี่
เลยละ
กล้วยไงครับอาจารย์ ฮะกล้วยครับจะได้กล้วยกล้วย
ใช้
เป็นใหญ่โต
สบายครับ
แต่ก็จะได้กล้วยกล้วยไง
เพราะว่าติดเรื่องไม้เป็นป่า
หมุนน่ะ ถ้าหวานไปแต่ว่าหวานนะ
เดี๋ยวมาก็เพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อ แล้วอยู่
เงยหน้านิดนึง
อ๋อเหรอ โอเคเข้าได้แล้ว
มาทันเวลาพอดี
อ๋อมันกัด
ถึงเมื่อไหร่กัน โอ้ยเดี๋ยว ไปเที่ยวเนี่ย มาชนกันเลย
ครับมันจะตรงกันครับ
โอ้ดังแปลกๆ
ฝากYouTube มาดามเฮงด้วยนะ
นะ
โอ้ดีคนนี้สุดยอดแล้วเนี่ย
มาดามเฮง
ผมกำลังบอกว่าเดี๋ยว
อืม
ไม่ใช่พัดนะ
เอาเปลี่ยนเป็นมาดามเฮงอ่ะเพื่อจะได้คนจำง่าย
อืม ชอบกินอันไหนก็เก็บไว้น่ะ
อ๋อ
ๆ <laughs> เสียบทุกอย่าง
อืม
ใบสี
อ๋อ เออเดี๋ยวเตรียมวันที่ 7
โอเค ที่วัด
หนึ่งทีห้ารูเลย
วางเลยพวงมาลัยวางเลยครับอาจารย์พวงมาลัยวางเลย อ่ะนิมนต์ภิกษุสงฆ์นะวางพวงมาลัยเลยครับ
เอาไปเดี๋ยวเรายังไม่ทานข้าวกันเลย
อ๋อได้ ไม่เอาเกี๊ยวเหรอออกไปบ้านผาใช่ไหมโอเค ได้ได้เดี๋ยวให้เสร็จเดี๋ยวพาไป
เออ โทรไปบอกว่าจัดอะไร
ครับได้ในบ้านนะ
เอออาจารย์ฝรั่งฝรั่ง
อาจารย์ไม่มาเหรอโยม อาจารย์สุวรรณมาปะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมากันป่ะพัดไม่ได้ติดต่อทางโน้น
บอกเขาดิ บอกเขาเตรียมไว้ดิ
นะครับทุกคนว่าตามผมนะ เชิญนะฮะทุกคนว่าตามผมนะอยู่หน้า พี่เชิญเลยครับพี่ แม่เชิญเลย พี่เชิญข้างหน้าเลยครับ คุ้มหน่อยคุ้มหน่อยฮะคุ้มหน่อย <laughs> คุ้มหน่อย
ไม่ต้องใครคุ้มใครขนาดนี้
เชิญเลยครับมาตามผมนะ นะโมนมัสการ
นะโมนมัสการ
เมแห่งข้า
เมแห่งข้า
ขอนมัสการถึง
ขอนมัสการถึง
พระพุทธคุณัง
พระพุทธคุณัง
พระธรรมคุณัง
พระธรรมคุณัง
พระสังฆคุณัง
พระสังฆคุณัง
พระบิดาคุณัง
พระบิดาคุณัง
พระมารดาคุณัง
พระมารดาคุณัง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขออัญเชิญ
จะขออัญเชิญ
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
อยู่เหนือเกล้าเหนือผม
อยู่เหนือเกล้าเหนือผม
ขอเชิญพระโมคคัลลานะ เสด็จอยู่ตาซ้าย ขอเชิญพระสารีบุตร เสด็จอยู่ตาขวา ขอเชิญพระอานนท์ จงมาเป็นปัญญา ขอเชิญพระอนุเถระ มาเป็นสมบัติแห่งข้า ขอเชิญพระพาย
ขอเชิญพระพาย
เสด็จเป็นลมปาก
เสด็จเป็นลมปาก
ของพญานาคราช
ของพญานาคราช
เสด็จเป็นสร้อยสังวาล
เสด็จมาเป็นสร้อยสังวาล
ขออัญเชิญพญาช้างสาร
ขออัญเชิญพญาช้าง
มาเป็นดวงใจ เมื่อข้าทำการใดๆขอให้สำเร็จ
เมื่อข้าทำการใด ขอให้สำเร็จ
เมื่อทำการใดๆพูดใดภายใด
เมื่อทำการใด พูดใดภายใด
อย่าได้เบียดเบียนบีทา
อย่าได้เบียดเบียนบีทา
อย่าได้ประมาทพลาดพลั้ง
อย่าได้ประมาทพลาดพลั้ง
ขอคุณครูแต่หนหลัง
ขอคุณครูแต่หนหลัง
แลพระฤาษี108พระองค์
แลพระฤาษี108พระองค์
ขอเดชะ
ขอเดชะ
คุณครูปัทยามเลิศ
คุณครูปัทยาเลิศ
คุณครูที่ถ้ำทุกคนแห่ง
คุณครูที่อยู่ในถ้ำ
จงมาร่วมอวยชัย
จงมาร่วมอวยชัย
ให้ข้าสำเร็จ
ให้ข้าสำเร็จ
เอหิพุทธานุภาเวนะ
เอหิพุทธานุภาเวนะ
เอหิธัมมานุภาเวนะ
เอหิธัมมานุภาเวนะ
เอหิสังฆานุภาเวนะ
เอหิสังฆานุภาเวนะ
ด้วยตัวของข้าพเจ้า เป็นผู้สืบสานพระศาสนา
เป็นผู้สืบสานพระศาสนา
บูชาบิดามารดา
บูชาบิดามารดา
สวดมนต์ภาวนา เคารพในครูบาอาจารย์ ให้ดวงตาเห็นดวงธรรม
ให้ดวงตาเห็นดวงธรรม
มีเมตตา การุณา มุทิตา อุเบกขา ก้าวพ้นบ่วงแห่งมาร
ก้าวพ้นบ่วงแห่งมาร
นับแต่นี้ไป
นับแต่นี้ไป
เป็นความเจริญรุ่งเรือง
เป็นความเจริญรุ่งเรือง
การเงินและการงาน
การเงินและการงาน
ธุรกิจและการค้า
ธุรกิจและการค้า
ให้สุขภาพของข้าพเจ้า
และสุขภาพของข้าพเจ้า
มีความสมบูรณ์
มีความสมบูรณ์
ทั้งเมืองบนและเมืองล่าง
ทั้งเมืองบนและเมืองล่าง
ขอลูกหลานแห่งข้า
ขอลูกหลานแห่งข้า
เป็นที่รักใคร่
เป็นที่รักใคร่
ของมนุษย์
ของมนุษย์
และเทวดาทั้งหลาย
และเทวดาทั้งหลาย
ขออำนาจทั้งหลายนี้ไซ
ขออำนาจทั้งหลายนี้ไซ
เร่งรีบเร็วไว
เร่งรีบเร็วไว
เกิดขึ้นในตัวข้าพเจ้า
เกิดขึ้นในตัวข้าพเจ้า
ให้เป็นพลังแห่งชีวิต
ให้เป็นพลังแห่งชีวิต
ได้กราบไหว้พระจุฬามณี
ได้กราบไหว้พระจุฬามณี
เดินทางแล้วสำเร็จ
เดินทางแล้วสำเร็จ
ดังจิตแห่งข้าปรารถนา
ดังจิตแห่งข้าปรารถนา
ขอทวยเทพเทวดา
ขอทวยเทพเทวา
ประกาศก้องฟ้า ให้ลูกหลานทั้งหลาย สำเร็จเร็วไว ด้วยการระบัดนี้เถิด
ด้วยการบัดนี้เถิด
นะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโลสวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภาลาภาลังมามาโภคะมามามหาราโภ สัพเพชนะทะพระวันตุเมสา
สาธุ
ธุ
สาธุ
วางพวงมาลัยก่อนนะครับ วางพวงมาลัยก่อนแล้วจะหยิบจุดธูปปักทั้งหมดนะครับวางไปสีดีกว่า ข้างหน้าข้างหน้า
ได้เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้า
ตั้งจุดวางพวงอะไรมา
อาจารย์นั่งเลยนี่
โอเค
ภาคสนามอาจารย์
Make first flower. Make first flower come from this number one.
พี่กับพี่เจพี่ไปนั่งรอ
And make fire. 10 people, yeah, go for this.
เราเข้าไม่ถึงหรอก ร้อนมากเดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวให้พี่ฝนจุดนี่ พี่ฝน
มาเอามาให้พี่
เห็นมันลุ่มลุ่มดอนดอนๆมานานแล้ว สุขภาพ
เฮ้ยตีย้อนสอนอ่ะ
บอกว่าแบบ
ดูแม่เขาชอบดูแม่เขา
ออกจากห้องคุณแม่มันแบบ เหมือนเขามีเป้าหมายอะไร ทำอะไร
แม่เขา เอาขอบคุณเขาบานด้วยที่
อ๋อ
อาจารย์ ร้อยเดี๋ยวจะพาไปดูเพราะว่า
ปักยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้บูโน่ปัก เดี๋ยวอนุโมทนาพร้อมหมดเลยทุกคนไม่ทัด you make same same people อุ้ยลูกโดดระวังลื่นระวังลื่น
เดี๋ยวเราต้องเป็นเพื่อนกันแล้วก็ถ่ายไว้ดู
จ้า
อาจารย์พี่นะ
จ้ะ You not make in the long, yeah, not good for you. เออเออฮะ ครั้งแรกสำหรับเขา เดี๋ยวเขาก็จะโทรไปเล่าให้แม่นายนายนาย go more, yeah, go, not later come. You look T-shirt people, yeah, from fire. วิดีโอนี้อาจจะยาวนะ ชั่วโมงหนึ่งคิดว่าได้
ไม่รู้เหมือนกัน พอแล้ว
เดี๋ยวกลับไป ต้องไปใช้ Wi-Fi ที่บ้าน ลงช่องถึงจะได้
อย่าเลยหลอนทั้งคืนเลย ไหนบอกห้องว่าง ไหนบอกห้องว่างหลอกกันน่ะพี่นกอ่ะ
ลงไปอยู่นอนคุยเลย แหมพี่ตุ๊กแกตัวนิดเดียวเอง
โหไม่เห็นตอนวิ่งอ่ะประตูเกือบเปิดไม่ทันอ่ะ
เข้าเนี่ย ไม่ต้องแก้ตัวนิดเดียวเองเนี่ย
หัว
หัว
ห้องใครคะห้องใคร หมายเลขห้องหมายเลขห้อง
ไม่รู้ไม่มีเวลาดูเลขเลยอ่ะ
ไม่มี
จริงเหรอ
ไม่มีครับ
อายุเลย
อะไรนะ เล็กๆเลยเหรออะไรเล็กๆอ่ะ
ต้องดูกับเก้าอี้แหววกัน
เดี๋ยวจะต้องโทรไปเล่าให้แม่ฟังว่า อุ๊ยล้ำซ้ำ <laughs> แรง banana ไหมโอเค
For easy what to do.
เดี๋ยว good luck good กินเดี๋ยวมาดา banana ไหมทัด โอเค <laughs> and สับปะรดไหม
Yes, papaya.
อืม
ลำดับจากนี้ไปนะครับ ผมขอถวายดอกไม้นะครับ แก่ภิกษุสงฆ์ก่อนนะครับ ขออนุญาตถวายดอกไม้แก่ภิกษุสงฆ์ก่อนนะครับ
Yeah, have more here, not in the long.
นะครับโปรยสองที่นะครับผมขออนุญาตโปรยสองที่ก็คือบน
Yeah, this.
บน
Yeah.
เครื่องบวงสรวงแล้วก็บนพระพุทธเจ้า
And come more, come more.
ถวายพระเจ้านะครับครับนิมนต์ครับผมทุกองค์เลยครับทุกองค์เลยครับทุกองค์เลยครับ
Here.
โน่นโน่นพี่
โอเคสาธุ
นคร
and
ดอกไม้ดอกไม้
and ไหน
ไม่ใช่หวยดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
come Banana this for this. โอเค สาธุ สาธุ โอเค สาธุ
นิมนต์ทุกองค์เลยครับผมเลย
มาทัดมาทัด come โอ้มงโกมงโก
<laughs> ไปจนได้ไงเสียเลย
<laughs> ระวังลื่นค่ะ ขึ้นมาเหอะ เดี๋ยวลื่น
ใช่เป็นเลขมงคล คนหัวลุกตลอดเลย
สาธุสาธุ
เรียน39แล้วก็ในที่มาข้าวกล้ามมา39
9ใช่ไหมคะ สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขออนุญาตได้ทำนะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญนะครับ ได้ทำพวงดอกไม้คนละกำนะครับ
สาธุสาธุ
ได้ทำ คนละกรรมนะครับคนละกรรมได้ทำคนละกรรมนะครับ ได้ทำคนละกรรมนะครับโอเค ยืนตรงไหนได้หมดนะฮะยืนตรงไหนได้หมดนะครับพระตามผมนะ
ไม่ใช่
จะทำพระตามผม
เดี๋ยวต้องโปรยนู่น
หยิบไปไหนหยิบไปไหนบอกมาด้วย
เดี๋ยวต้องโปรยนู่นครับพี่
พุทธังนานัง ธัมมังธนานัง สังฆังธนานัง พระพุทธานุสติ พระธรรมานุสติ พระสังฆานุสติ อานุภาเวนะ มะอะอุนะชาลีติ นะโมพุทธายะ อะสังสุโล ปุสะภุพะ ด้วยตัวแห่งข้าพเจ้า ขอกราบไหว้ พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ทรงมีนามกรว่า พระเจ้ากุกุสันโธ พระเจ้าโกนาคมโน พระเจ้ากะสะโป พระเจ้าศรีสักยมุนี ตลอดจนเจ้าศรีอเมตไตร ขอพระสัพพัญญูเจ้า ด้วยพระบารมี30 ทัศ ปกปักรักษาข้าพเจ้า ให้ก้าวพ้นปัญหา บัดนี้ขอถวายดอกไม้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอทวยเทพเทวดา ขอพระสัพพัญญูเจ้า ปัดเป่าเพศภัย เมืองบนและเมืองล่าง ทั้งซ้ายและขวา ทั้งหน้าและหลัง ให้ข้าก้าวผ่านปัญหา สำเร็จในชีวิต ด้วยอวยชัยทั้งสิ้น ตัวแห่งข้า ลูกหลานแห่งท่าน จะสืบสานศาสนา ภายใต้ร่มกาสาวพัดนี้ ด้วยจิตบริสุทธิ์ ขอท่านเมตตา ด้วยกาลบัดนี้เถิด อุกาสวันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทาเนสุปะทิตังสาลีลิกธาตุมหาโพธิงพุทธลุปังสกรังสทากายสาวาจสามานาสาเจโอวันทาเมเตตถาคเตอาสเนทาเมจาปิสัมปทาน อุกาสวันทามิพันเตสัพพังอัปปลาทางข้าบาทาเมพันเตมยากตังบุญยังสามินาอนุโมทิทัพพังสามินากตังบุญยังไม่หังทาทัพพังสา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทนามิ โปรยเลยครับผม โปรยสองที่นะครับด้านหลังนิดนึงแล้วก็พระพุทธเจ้านะครับ
บุโนดิ little bit สาธุสาธุ And for สาธุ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  And here finish okay. อ่ะอีกครั้งอ่ะขอโทษครับขอโทษมามีมามี อือฮึ ตอนนี้ก็วิธีบวงสรวงก็ได้โปรยดอกไม้กันหมดทุกคนแล้ว
อยู่ของใครน่ะ เอาไปแล้วอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค นี่ก็คือวิธีบวงสรวงงาน
ไฟแช็กของปุ้ย
ทอดกฐิน
ไฟแช็กของปุ้ย
ทอดกฐินวันที่ 4 เดือน 10 2563 ค่ะที่วัดถ้ำผาพิรุณ
นะครับ ลำดับจากนี้ไปนะครับผมขออนุญาตเผากระดาษนะครับ ผมขออนุญาตเผากระดาษนะครับช่วยหยิบกระดาษนะครับคนละนิดคนละหน่อยนะครับคนละนิดคนละหน่อย
อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
นะครับ ผมขออนุญาตถวายภิกษุสงฆ์ด้วยนะครับ
วิดีโอนี้ก็อาจจะยาวไปสักหน่อยนะคะอันนี้ก็คือฉบับเต็ม
เผากระดาษนะครับ
ไม่มีการตัดต่อค่ะ
เผากระดาษนะครับเดี๋ยว
ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วตอนนี้ท้องฟ้าเปิด โอเค
กระดาษภูเขาหนึ่งขอให้กับพระหลวงพี่หนึ่งนะหลวงพี่หนึ่ง
โอเคนะคะ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งของหลวงพ่อสมชาย นะครับ อาจารย์ให้ทั้งภูเขาเลย เผาตรงไหนดีครับเผา ตรงไหนดีครับ
ต่อไปก็จะมีการทำประเพณีของคนจีนนะคะ
เผาตรงไหนดีฮะ
อยู่ด้านนู้น
ไหนครับไหนตรงนี้นะเชิญทุกคนนะครับ
แต่ตรงนี้เป็นวิธีของศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์
ขอพี่พนานิดนึงครับ
ศาสนาพุทธเราที่มีการบูชาครูบาอาจารย์นะคะ
พี่นาเชิญครับพี่นา ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
ก็เสร็จสิ้นละ โอเคนะคะ วิดีโอนี้อาจจะยาวไปสักนิดนึงค่ะ
ตรงนี้แหละครับ นะฮะ
อันนี้ก็คือฉบับเต็ม
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว
วันนี้ป้าก็ขออุทิศบุญกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์นะคะ
ขออนุญาตนำนิดนะครับ
แล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ